สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาเอียงไม่สมดุลกันนะครับ ลูกกอล์ฟที่เราจะใช้นะครับ ก็คือลูกกอล์ฟซากุระนะครับ ง่ายต่อการหานะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลย เราก็กรอกระยะไปก่อนนะครับผม ครับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็หาองศาก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็ส่วนที่2ครับ เราก็จะดึงสปรินลงมาสุดเลยนะครับ แล้วก็ในกรณีนี้นะครับ ก็คือลูกกอล์ฟมันจะเอียงไปซ้ายสุดๆเลยนะครับ ก็จะหาง่าย โอเค ดูในส่วนของลูกกอล์ฟนะครับ ที่เราแคปไว้ เนี่ยเอียงจากขวาไปซ้ายนะครับ ผมก็จะดูขวาก่อนนะครับผม แบบง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะนับจาก ด้านขวาก่อนครับ แล้วก็การนับเอียงไม่สมดุลนะครับ เราจะหาทั้งสองข้างนะครับ จะแตกต่างจากเอียงสมดุลนะครับ เราจะหาแค่ข้างเดียวนะครับผม ก็คือ นี่เลยครับ เราจะ เวลานับพิกเซลนะครับ สมมติว่าเราดูขวาก่อนนี้ใช่ไหมครับ ติ๊ก ไม่ทึบก่อนนะครับ ก็คือไม่ทับเส้นทึบตรงนี้นะครับ ก็จะติ๊กไปก่อนนะครับ ด้านบนเราติ๊กไม่ทึบนะครับ แต่ว่าด้านล่างเราจะติ๊กทึบนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีนิดนึงนะครับ ต้องระวังดีๆนะครับ โอเค เราได้ทั้งหมด 84 พิกเซลนะครับ ส่วน DG เอียงนะครับ เราจะใส่0นะครับ จะแตกต่างจากเอียงสมดุลก็คือเราจะต้องหา DG เอียงนะครับ ซึ่งเอียงไม่สมดุลเราไม่ต้องหานะครับ เราใส่0ไปเลยครับ โอเค ตอนนี้เราได้นะครับ ก็คือลูกเอียงจากขวาไปซ้ายนะครับ ก็คือ เรามาติ๊กตรงนี้ด้วยนะครับ เอียงซ้ายนะครับผม โอเคครับ ไปดูแบบที่2กันครับผม ลูกเอียงในส่วนที่2นะครับ มันจะมีการตัดกันนะครับ ระหว่าง ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ นับพิกเซลนะครับ แต่เราจะแบ่งอย่างนี้ครับ ก็คือ ไอ้เส้นไอ้ตรงเนี้ยครับ มันเป็นจุดสูงสุดแล้วใช่ไหมครับ เราจะแบ่ง นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมจะติ๊กให้ดูนะครับ เราจะแบ่ง ก็คือ ตอนนี้นะครับมันเอียงจากซ้ายไปขวาเราจะหาด้านขวาก่อนนะครับก็คือหลักการเดิมเลยครับก็คือ เราจะติ๊ก ด้านล่างทึบ นี้นะครับแต่เดี๋ยวผมขอแคปใหม่นะ โอเคครับมันจะได้ประมาณนี้นะครับเราก็จะ ติ๊กข้างล่าง ทึบ ส่วนด้านบนเราจะไม่ทึบนะครับ เหมือนกรณีแรกกันนะครับ นี้เราจำไว้นะครับเราในส่วนด้านขวานะครับ ได้99นะครับ อันนี้ส่วนกรณีที่2เราต้องใช้เครื่องคิดเลขด้วยนะครับ เพราะเราจะเอาเป็นพิกเซลมาลบกันนะครับ นี้เราหาส่วนด้านขวาแล้วเราก็จะ หาส่วนด้านซ้ายต่อครับที่มันตัดกันนะครับ เนี่ยครับอันนี้คือเส้นแบ่งนะครับ แบ่งอย่างนี้จะง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเรา เส้นตรงนี้ครับมันเป็นเส้นบนสุดแล้วมันคือมัน เป็นเส้นที่ เราเห็นว่ามันตัดกันนะครับจาก ซ้ายตัดขวาอย่างเงี้ยครับเราก็จะแบ่งอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่ามันอยู่โซน แถบซ้ายๆนี้เราก็แบ่งจากซ้ายๆนี้ก็ได้ครับเพื่อง่ายต่อการดูนะครับผม ไม่ต้องไปดูเส้นแดงก็ได้นะครับ นี่ครับ แบ่งนะครับผมก็คือในส่วนของด้านซ้ายนะครับ เราจะติ๊กกลับนะครับผม จากด้านล่างทึบด้านบน ไม่ทึบนะครับเป็นด้านบนทึบแทนนะครับ ส่วนด้านล่างจะไม่ทึบนะครับ จะได้ประมาณ40พิกเซลนะครับ แล้วก็เอา99นะครับ ไปลบกับ40นะครับผม จะได้59นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของ px เอียงเลยครับผม dg เอียงก็0นะครับ โอเคครับอันนี้ผมกรอกไว้ก่อนละ แล้วก็ อย่าลืมนะครับเราใส่เอียงซ้ายไปขวานะครับผม แล้วก็กดที่เอียงขวาแล้วก็ คำนวณตีได้เลยครับ ผมจะแบ่งตรงนี้นะครับผม สูตรตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะหา จะซ้ายไปขวาใช่ไหมครับเราก็หาโซนขวาก่อนนะครับ ครับข้างล่างทึบนะครับข้างบนไม่ทึบนะ เมื่อกี้เราตัดกันโซนตรงนี้นะครับเมื่อกี้ได้166นะครับ166เราก็ ใส่ไปก่อนครับ166นี่เราหาโซนด้านขวานะครับ เราจะมาหาโซนด้านซ้ายที่มันตัดกันนะครับตรงนี้นะครับ ด้านขวาเมื่อกี้เราหาข้างล่างทึบนะครับ ข้างบนไม่ทึบตอนนี้ข้างบนมันจะทึบนะครับ คือกดเส้นที่ เส้นทึบได้เลยนะครับผมก็จะเป็น9นะครับ เมื่อกี้ได้66นะครับเอามาลบ9นะครับ จะเหลือ157นะครับแล้วก็ใส่ที่ px เอียงนะครับ157เหมือนเดิมเลยครับ เอียงจากซ้ายไปขวานะครับ กดที่เอียงขวาแล้วก็คำนวณตีได้เลยครับ207.65 นะครับ นี่เป็นเอียงกรณีที่1นะครับจะหาง่ายมาก ขอหาองศาก่อนนะครับ ก็ นี่นะครับผม ข้างบน ไม่ทึบนะครับข้างล่างทึบนะ ได้ 431 นะครับ อันนี้ก็ 431 ตรงๆเลยนะครับ ไม่มีการหักลบหรือหักล้างอะไรนะครับผม มันเอียง เส้นบนสุดมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเอียงลาดเอียงมาสุด ตรงนี้นะครับ มันจะหาง่ายที่สุดแล้วนะครับ เกี่ยวโดนล็อกไม้นะครับผม เราใส่ตรงเอียงซ้ายครับ เอียงจากซ้ายไป เอียงจากขวาไปซ้ายนะครับ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นเอียงกรณีแรกนะครับ อันนี้จะเป็นเอียงกรณีแรกนะครับ จะหาง่ายนะครับผม จริงๆก็อาจจะมีเส้นตัดตรงมุมซ้ายนิดๆนะครับ แต่ผมว่า มันน่าจะแค่ 1 พิกเซลหรือ 2 พิกเซลอะไรทำนองนี้นะครับผม มาหาองศาก่อนเลย นะครับ มันจะมีนิดนึงนะครับ นิดนึง มันประมาณ 1 พิกเซลเลยเราเอาไปลบ1ก็ได้เนาะ โอเคครับ เหมือนเดิมนะครับผม มันเอียงจากซ้ายไปขวานะครับ ข้างบนไม่ทึบ ข้างล่างทึบนะครับ มันได้ 136 นะครับ ลบจาก 1 เมื่อกี้เป็น 135 นะครับผม ก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ PX เอียง 135 ครับ DG เอียง 0 นะครับ เอียงขวานะครับ เอียงจากซ้ายไปขวา อันนี้นะครับผมเนี่ยมันจะโดนเส้นกลางพอดีนะครับก็ควรระวังครับคือเส้นกลางเนี่ยมันจะเป็น0พิกเซลนะครับผม เรา เวลานับนะครับเดี๋ยว นับจากด้านล่างก่อนก็ได้ครับด้านล่างเรา จะหาง่ายกว่านะครับตอนนี้ นับด้านล่างก่อนเนาะ โอเค ข้างล่างทึบนะครับ ตรงนี้ไม่น่าจะมีตัดนะครับผม ส่วนด้านบนนะครับเราจะ ไม่ทึบ นี่เรากด ทับไปนะครับผม จะได้204นะครับ204พิกเซลเนาะ DG 0นะครับ เพราะคนระวังนะครับเนี่ยไอ้เส้นตรงกลางนะครับมันจะเป็น0พิกเซลนะครับถ้าเราไปกดอย่างนี้ก็จะได้0นะครับ โอเค เอียงจากซ้ายไปขวากดเอียงขวานะครับ อันนี้จะง่ายมากเลยนะครับผมเป็นกรณีแรกนะครับ ล่างทึบบนไม่ทึบนะครับ ให้38นะ เอียงขวา จากซ้ายไปขวานะครับ โอเคครับผม กรณีนี้นะครับ มันแทบจะสมดุลกันเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีเอียงโผล่มานิดนึงนะครับ จะให้เส้นแดงเนี่ยเป็นเส้นแบ่งนะครับผม จะคล้ายกับหลุม3เมื่อกี้นะครับที่ว่า ผมแบ่งเงี้ยครับ คล้ายๆกันเลยครับผมอันนั้นส่วนลูกเอียงหลุม3ตรงนั้นนะมันจะเป็น ด้านบนอย่างนี้ใช่ไหมครับเส้นเขียวจะเป็นด้านบนอย่างนี้แต่อันนี้จะ กลับกันครับ เส้นเขียวมันจะอยู่ด้านล่างไงครับก็เหมือนกันเลยครับเราจะเมื่อมันอยู่ด้านล่างครับก็ดูว่าอันไหนมันล่างสุดนะครับเราก็เป็นเส้นแบ่งครับ ไอตรงทึบๆเนี่ยมันล่างสุดนะครับเราก็จะแบ่งตรงนี้นะครับ แต่เราจะให้สีแดงเป็นเส้นแบ่งเลยเพราะว่ามันอยู่ระหว่างเส้นแดงพอดีนะครับเราก็จะหาพิกเซล ปกตินะครับ อันนี้ ข้างบนนะครับถ้าจะหาซ้ายก่อนนะครับข้างบนเราจะไม่ทึบนะครับเหมือนเดิมเลย ส่วนข้างล่างจะทึบ จำไหมครับอันนี้ด้านซ้ายนะครับเราได้81นะครับ มาดูส่วนด้านขวานะครับ เมื่อกี้ด้านบนเราไม่ทึบด้านล่างทึบอันนี้เรากลับกันนะครับอันนี้ด้านล่างเราจะไม่ทึบแต่ด้านบนจะทึบนะครับ มันได้53นะครับผม ก็คือจะเอา81ไปลบ53นะครับ81ลบ53ได้28นะครับ ครับแล้วก็เอา81ลบ53เมื่อกี้ได้28นะครับ ก็ใส่28 dg 0นะครับ ซึ่ง เมื่อกี้เราหาด้านซ้ายมันเยอะกว่าใช่ไหมครับแสดงว่ามันเอียงจากซ้ายไปขวานะครับผมแล้วก็ติ๊กที่เอียงขวานะครับ โอเค กรณีลูกแบบนี้นะครับ ถ้ามันเส้นด้านล่างตรงนี้ครับ มันเท่ากันนะครับ เส้นที่เราจะแบ่งนะครับ หรือเราหาด้านซ้ายด้านขวานะครับ มันได้พิกเซลเท่ากันนะครับ มันตัดกันมันก็จะ เท่ากับลูกเรียบนะครับผม มันก็จะเรียบเลยนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาเท่ากันนะครับ เพราะมันเป็นกรณีที่2นะครับ ก็คือจะมีการตัดกันนะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม อันนี้จะเป็นกรณีที่1นะครับ เอียงจากซ้ายไปขวาครับ มันจะเอียงสุดเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างทึบนะครับผม ด้านบน ไม่ทึบนะครับ ได้127นะครับผม อันนี้ก็จะง่ายๆเลยนะครับ เอียงจากซ้ายไปขวากดเอียงขวานะครับ แล้วก็คำนวณตีได้เลย 266.9 นะครับ จะมีแบบนี้ครับ ที่ เอียงสมดุลนะครับ หาแล้วมันจะแบบแหกอะครับผม มันจะตีไม่ลงนะครับ ผมจะลองหาให้ดูนะครับผม มันจะชอบแหกนะครับ นี่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น อันนี้นะครับ PB เล็กนะครับ เป็นเอียงสมดุลนะครับผม ประมาณเนี่ยฮะ 2.53 เนี่ยฮะ มันใกล้หลุมมากครับผม นะฮะ จะลองตีให้ดูนะครับผมว่ามันลงหรือเปล่านะครับ แต่เวลาผมตีมันชอบแหกนะ เวลาหาเอียงสมดุลนะครับผม ในกรณีเอียงแบบนี้นะ เนี่ยครับผม drop อีกรอบนะครับ ลองเป็นแบบ PB ใหญ่นะครับ แบบเอียงไม่สมดุลนะครับผม มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคผมขอปรับกลับนะครับผม เนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับผม มันจะมีบางเอียงที่เอียงสมดุลนะหาแล้วมันแหกอะครับผม นะผมลบส่วนของเอียงก่อนนะครับ ก็จะปรับ ไปเป็น PB ใหญ่นะ นี่เป็นเอียงกรณีแรกนะครับ เอียงจากขวาไปซ้ายนะครับ นะครับ ข้างล่างทึบนะครับ จริงน่าจะมีตรงท้ายๆนี่หน่อยนะ ผมให้เพิ่มสัก2แล้วกันครับผม เป็น75นะ นี่ขวาไปซ้ายนะครับ กดเอียงซ้ายเนาะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวดูแอโนนะครับผม นี่ครับผม ถ้าเป็นไม่สมดุลนะครับ สามารถหาปกติแล้วก็ตีได้เลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของเอียงไม่สมดุลนะครับ โอเค ตีให้ดูนะครับ นี่ครับผม มันจะมีบางเอียงที่เอียงสมดุลนะครับ แบบ หาแล้วยังไงก็แหกนะครับผม โอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ การหาเอียงไม่สมดุลนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในการหาเอียงไม่สมดุลนะครับผม ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นปังย่านะครับ